ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอำเภอบางกระทุ่มที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้เทศบาลบางกระทุ่มร่วมกับวัดห้วยแก้ว นะครับ สืบสานประเพณีการแข่งเรือนะครับ ประจำปี 2567 นะครับณริมคลองลำน้ำวัดห้วยแก้วนะครับ วันที่ 18 ตุลาคม 2567 เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับในอำเภอบางกระทุ่ม และอำเภอข้างเคียง ตลอดจนพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ มาช็อปมาชิมมาเที่ยวนะที่วัดห้วยแก้ว ชมการแข่งขันเรือยาวนะครับหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นเจ็ดฝีพาย เรือสามฝีพายของผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นสนุกแน่นะครับ วันนี้มาร่วมทำบุญกับวัดห้วยแก้ว เพื่อนำเงินนั้นไปสร้างศาลาการประเรียน ขอบคุณ ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้าน ไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นหลาย ๆ ท่านที่ให้ความอนุเคราะห์กับวัดห้วยแก้ว และก็เทศบาลบางกระทุ่ม เชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวที่วัดห้วยแก้ว ร่วมทำบุญกับชาวบางกระทุ่มทุกคนขอบพระคุณทุกท่านครับ
จากต้นไม้ลำใหญ่ลำงาม ล่องลอยน้ำเป็นลำนาวา พร้อมใจกันปิดบ้านร้านรวง รวมบวงสรวงนาคีนาคา เดือน12น้ำนองเต็มฝั่ง สอบความหวังกำลังวังชา เรือเด็ดจากลุ่มเจ้าพระยา เจ้านาคาอยุธยากรุงเก่า แม่มูลชีเรือดีอีสาน ปิงกล้าหาญวังยมลังไหล น่านบ้านสูงเชื่อมเหนือบ้านไทย ไกลแสนไกล น้ำโขงโยงมา แม่ตาปีเรือดีเรือชัย จากเมืองใต้เมืองเหนือนานา ประเพณีโบราณนานมา รวมนาวาทุกแคว้นแดนไทย เสียงกองขยับชิงชับถึงมงพายเรือขยับชับชับถึงมงเสียงพิณตดตรงจากภาคอีสา น จับแคนมาเป่าเจ้าลายมันมัน สีซอประสาน งานบุญบ้านไทย
จำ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 
จากต้นไม้ลำใหญ่ลำงาม ล่องลอยน้ำเป็นลำนาวา พร้อมใจกันปิดบ้านร้านรวง รวมบวงสรวงนาคีนาคา เดือน 12น้ำนองเต็มฝั่ง สอบความหวังกำลังวังชา เรือเด็ดจากลุ่มเจ้าพระยา เจ้านาคาอยุธยากรุงเก่า แม่มูลชีเรือดีอีสาน ปิงกล้าหาญวังยมหลังไหล น่านบ้านสูงเชื่อมเหนือบ้านไทย ไกลแสนไกล น้ำโขงโยงมา แม่ตาปีเรือดีเรือชัย จากเมืองใต้เมืองเหนือนานา ประเพณีโบราณนานมา รวมนาวาทุกแคว้นแดนไทย
เสียงกลองขยับ
ชิงชับถึงมง
พายเรือขยับ
ชับชับถึงมง
เสียงพิณตดตรงจากภาคอีสาน จับแคนมาเป่าเจ้าลายมันมัน สีซอประสาน งานบุญบ้านไทย จำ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